สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเพิ่มความมั่นใจในตัวเองนะคะ เคยรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองกันไหมคะ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำ เพราะกลัวว่าจะผิดพลาด หรือกลัวว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดี วันนี้นะคะฉันมีเทคนิคง่ายๆที่ช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้นค่ะ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ เปลี่ยนวิธีคิด หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองแทนค่ะ เช่น ถ้าเราเห็นเพื่อนพูดเก่งบนเวทีใช่ไหมคะ แทนที่จะพูดว่าเราสู้เขาไม่ได้ ลองเปลี่ยนเป็นถ้าเขาทำได้เราก็ฝึกให้เก่งอย่างเขาได้ค่ะ มาดูที่ข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองคือเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ความมั่นใจมาจากการเตรียมตัวค่ะ ยิ่งคุณรู้เยอะ ซ้อมเยอะ คุณจะยิ่งมั่นใจค่ะ เช่น ถ้าเราต้องไป present หน้าห้องใช่ไหมคะ เราต้องลองซ้อมหน้ากระจกก่อน อัดเสียงตัวเองฟังก่อนนะคะ หรือว่าเราจะพูดต่อหน้าเพื่อนสนิทก่อนก็ได้ค่ะ มันจะช่วยให้เราลดความกังวลลงได้เยอะเลยค่ะ ข้อที่สามกันค่ะ ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพค่ะ ท่าทางมีผลต่อความมั่นใจค่ะ ลองยืนตัวตรงไหล่ผาย สบตากับผู้สนทนานะคะ แล้วก็พูดให้ชัดเจนค่ะ การแต่งตัวให้เหมาะสมกับโอกาสก็ช่วยได้ค่ะ เช่น ถ้าเราแต่งตัวดีนะคะ เราก็จะจะรู้สึกดีกับตัวเองค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ พูดกับตัวเองในแง่บวกค่ะ คำพูดมีพลังมาก แทนที่จะบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้ ให้ลองพูดว่าเรากำลังพัฒนาค่ะ เช่น ถ้าคุณทำพลาดนะคะ ให้ลองมองว่ามันคือบทเรียนค่ะ ไม่ใช่ความล้มเหลว ข้อห้านะคะ ข้อนี้สำคัญเลยค่ะ การกล้าลองผิดลองถูกค่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นค่ะ ลองนึกถึงตอนที่เราปั่นจักรยานครั้งแรกนะคะ เราล้มหลายรอบมากเลยค่ะ ได้แผลมาเยอะด้วย แต่สุดท้ายเราก็ปั่นได้ค่ะ มันช่วยให้เราคิดว่าการที่เราทำซ้ำๆจนเราคุ้นชินเนี่ย มันจะช่วยได้นะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ การอยู่ใกล้คนที่ให้พลังบวกนะคะ ถ้าคนรอบข้างชอบดูถูกเรา มันจะทำให้เราไม่กล้าทำค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราปลีกตัวไปอยู่ใกล้กับคนที่ให้พลังบวกนะคะ เราจะสามารถกล้าทำสิ่งใหม่ๆค่ะ เพราะว่าเขาให้กำลังใจเราค่ะ สุดท้ายนะคะ การดูแลตัวเองให้ดี การออกกำลังกาย การกินอาหารที่ดี และก็การนอนหลับอย่างเพียงพอค่ะ จะส่งผลต่อความมั่นใจของเรามากกว่าที่คิดเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ